วันนี้นะครับมาอัปเดตรถครอบครัวที่สาขาเสรีไทยครับเพชรยนต์สาขาเสรีไทยสาขาเก่าสาขาเดิมนะพี่นะวันนี้มีให้อัปเดตนะฮะอยู่ประมาณ10กว่าคันผ่อนเริ่มต้นเพียง 7,000 บาทพี่ฟังไม่ผิดครับ 7,000 มีทุกรุ่นไม่ว่าจะเป็น Mu-x Mu 7 Fortuner Legender นะครับสวยๆทั้งนั้นนะฮะใครสนใจดูให้จบอย่าพลาดเลยนะฮะ สวัสดีครับสวัสดีพี่ที่สนใจรถครอบครัวมือ 2 ทุกคนทุกท่านนะฮะวันนี้อยู่ในช่องปาน Fortuner มือ 2 ครับนอกใจเช่นเคยครับนอกใจ Fortuner มาอัปเดตรถนะฮะครอบครัวที่จอดอยู่ตรงนี้นะฮะมีมากกว่า 10 คันนะครับทั้ง Mu-x นะฮะหรือจะเป็นไอเนี่ย Mu-x ตัว Ultimate นะครับ 1.9 สีดำนะฮะอันนี้ก็จะอัปเดตให้หรือจะเป็น 3.0 ขับ 4 ครับ 2 คันนี้พร้อมใช้งานนะครับมี Legender ครับที่เป็นสีดำแล้วก็มีตัวสีเทาดำครับที่เป็น 2.8 นะ 2.4 ประมาณนี้และรถเยอะมากนะฮะสังเกตดูนะครับคุณนะฮะ Mu-x เยอะจริงๆนะฮะแล้วก็ Fortuner ก็มีเยอะพอสมควรวันนี้ผมอยู่ที่สาขาเสรีไทย 68 ครับมาอัปเดตรถครอบครัวให้พี่ๆได้รับชมกันมี Mu 7ด้วยเห็นไหมนะฮะ ให้รับชมประมาณ10กว่าคันเลยทีเดียวนะครับใครสนใจนะครับดูให้จบเลยนะฮะมีคันผ่อนเริ่มต้นอยู่ประมาณ 7,000 บาทด้วยนะครับสภาพสวยๆนะฮะฟังก์ชันครบๆนะครับพี่ท่านใดที่อยากได้รถครอบครัวไว้ใช้งานสักคันนะฮะบอกเลยว่ามาที่เพชรยนต์ตอบโจทย์แน่นอนมาพร้อมกับแคมเปญพิเศษครับนะฮะแคมเปญเปิดสาขาใหม่นะฮะเพชรยนต์สาขาสุวินทวงศ์46นะครับผมอัปเดตให้นะเปลี่ยนยางให้ทั้งหมด4เส้นนะฮะถ้ายางปีต่ำกว่าปี22นะรวมถึงนะครับมีการเปลี่ยนน้ำมันเครื่องให้เปลี่ยนแบตเตอรี่ให้นะฮะแต่ก่อนเปลี่ยนผมขอเช็ค CC แบตเตอรี่ก่อนนะครับใครที่CC แบตเตอรี่รถคันไหนที่ยังถึงอยู่ผมรับประกันให้3เดือนนะพี่นะใครสนใจรีบติดต่อหาผมครับสวัสดีอย่างเป็นทางการครับผมปานเพชรยนต์ครับที่ปรึกษาการขายบริษัทเพชรยนต์มีประสบการณ์ขายมามากกว่า8ปีผ่านการอบรม SSI Walking Step TSC จาก Toyota Omotenashi ทักษะการขายการบริการแบบญี่ปุ่นจาก Isuzu ใครอยากได้รับการบริการที่ดีเยี่ยมโทรหาผม ที่เบอร์ด้านล่าง 0825713369 แอดไลน์ PARNPI 1992 ครับผมยินดีให้บริการทุกท่านเลยนะมาเพื่อเป็นการเสียเวลาครับพี่เดี๋ยวมาอัปเดตให้ทีละคันนะครับอัปเดตให้เลยทีละคันนะฮะ มี Fortuner อยู่ตรงนี้ประมาณนะครับ4คันนะฮะ4คันแต่ว่าอีกคันหนึ่งเป็น TRD เข้าไปถ่ายทำอยู่ด้านหลังนะครับและที่เหลือจะเป็น Mu-x ล้วนๆเลยมีและมี Mu 7 1คันนะครับอัปเดตให้ทุกคันครับคันละประมาณนาทีนะพี่นะพี่ท่านใดที่สนใจนะครับเข้ามาดูตัวรถเข้ามาจัดเต็มกันได้ราคารถสวยๆราคารถดีๆฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นเพียง 7,000 8,000 เนี่ยเราก็มีมาเริ่มกันที่คันแรกครับทะเบียน 3946 คันนี้นะฮะเป็นตัว Mu-x 3.0 Navy นะครับไฟหน้าได้โปรเจคเตอร์เลนครับเห็นไหมนะครับเป็นแบบลูกแก้วเลยเหลี่ยมสันคมนะฮะชัดเจนไม่มีบุบไม่มีลักยิ้มตัวนี้ราคา 659,000 บาทไม่150,000ปี18 659,000 บาทไม่150,000ปี18อันเนี้ยฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ที่ 11,000 บาทออปชั่นค่อนข้างจัดเต็มได้เป็นสีบรอนซ์เงินดูแลรักษาง่ายอีกหนึ่งคัน สภาพสวยนะพี่ท่านใดที่อยากได้นะฮะเข้ามาจัดได้นะนี่ออปชั่นจัดเต็มตกแต่งลายไม้ฟังก์ชันครบนะครับด้านหลังกว้างนะฮะมีจอกลางให้นะฮะออปชั่นดีๆออปชั่นสวยๆแบบนี้จัดได้จัดพี่นะครับไม่ได้มีมาบ่อยๆนะสำหรับรุ่นนี้นะครับสำหรับคันนี้แต่ว่าจริงๆของเราโฉมเนี่ยเรามีมาอยู่ประมาณตอนนี้น่าจะเหลือประมาณ10กว่าคันได้นะครับใครสนใจรีบทักมานะคันที่2ครับตัวนี้เป็น MU-7 นะฮะ MU-7 สีขาวหลายท่านถามหานะว่ามี MU-7 ไหมเป็นรถครอบครัว7ที่นั่งนะฮะของ Isuzu นะฮะผมเป็น Isuzu MU-7 ไฟหน้าเนี่ยได้โปรเจคเตอร์เลนมาแล้วนะฮะเป็น Primo Super Titanium นะครับผมแล้วก็ราคาดีด้วยราคาแค่ 349,000 ครับปี 11 จัดไฟแนนซ์ได้นะไม่190,000นะครับจัดไฟแนนซ์ได้อยู่นะพี่ท่านใดที่อยากได้คันนี้นะฮะบอกเลยว่าผ่อนอยู่ประมาณหลักๆอยู่ประมาณ 5 6 7 พันประมาณนี้นะครับได้รถครอบครัวไปใช้งานสีขาวนะฮะเครื่องยนต์สวยนะตัวนี้เป็น 3.0 นะฮะนี่โลโก้ชัดเจนนะครับกระจกมองข้างเป็นโครเมียมนะครับมี rack หลังคานะฮะนี่ชัดเจนเลยตกแต่งด้วยลายไม้มาให้แล้วนะครับพวงมาลัยสวยๆครับหุ้มหนังมาแล้วนะฮะมีหน้าจอครับให้นะครับช่องแอร์ตกแต่งลายไม้เบาะหนังนะฮะสวยมากนะครับคันนี้ได้ไปเนี่ยคุ้มเลยนะฮะสวยมากจริงนะครับเป็น MU-7 นะครับเป็นรถ7ที่นั่งมีจอกลางด้วยพี่ท่านใดอยากได้คันนี้นะครับรีบเข้ามาจัดเลยนะครับได้ MU-7 นะนี่ ซูเปอร์ไทเทเนียมด้วยนะครับใครสนใจรีบเข้ามานะฮะได้รถปี 11 ครับปี 11 349,000 ซื้อสดก็ดีนะครับซื้อจัดไฟแนนซ์ก็ผ่อนถูกได้คันนี้ไปใช้งานรีบมาจัดนะฮะ คันนี้ครับเป็น Fortuner ฮะสีดำทะเบียน 608 608 เนี่ยราคาอยู่ที่ 849,000 ไมล์ 150,000 ปี 18 นะครับฟรีดาวน์ผ่อน 14,000 ได้คันนี้ไปใช้งานทะเบียนสวยด้วยนะครับฟรีดาวน์ผ่อน 14,000 นะได้เป็นสีดำไฟหน้าได้เป็นโปรเจคเตอร์เลนมาแล้วนะครับไฟตัดหมอกคู่หน้ามีมาให้นะครับกระจังหน้าสวยๆนะครับจุดเชื่อมต่อต่างๆนะครับรอบคันไม่มีบุบนะฮะตัวนี้ได้รถปี 2018 ไปใช้งานนะครับสภาพดีมากเลยนะฮะมาดูภายในนิดนึง push start ครับนะฮะมีในเรื่องของพวงมาลัยหุ้มหนังปุ่ม multifunction นะครับตัวนี้ไม่มี cruise control นะเครื่องยนต์ 2.4 ตกแต่งลายไม้ตรงกลางครับเบาะหนังเต่งๆตึงๆแน่นๆนะฮะเบาะคู่หน้าไฟฟ้ามาให้แล้วนะฮะแล้วก็ตัวนี้ฟรีดาวน์ผ่อน 14,000 พี่ได้คันนี้ไปใช้งานบอกเลยว่าโคตรตอบโจทย์นะครับสนใจทักมานะครับส่วนคันถัดมาครับคันนี้เป็น Mu-x 3.0 3.0 ขับเคลื่อน 4 ล้อ ทะเบียนสวยนะทะเบียน 4853 นะฮะตัวนี้นะครับราคาน่าจะอยู่ประมาณ 800,000 แหละเนาะประมาณนี้ 800,000 กว่านะครับใครที่สนใจทักมาดูนะตอนนี้ยังไม่มีสคบข้อมูลยังไม่ค่อยครบเท่าไหร่นะครับจุดเชื่อมต่อแนบชิดครับรถสวยพร้อมใช้อีก1คันนะฮะได้เป็นเครื่องยนต์ 3.0 นะครับมีในเรื่องของ telecommand นะฮะนี่การปรับเปลี่ยนการขับเคลื่อนฮะจากขับ 2 เป็นขับ 4 และที่สำคัญมีจอกลางนะครับเบาะหนังตึงๆพวงมาลัยหุ้มหนังปุ่ม multifunction นะฮะออปชั่นครบครบนะครับ และที่สำคัญปุ่ม multifunction เยอะมากนะครับ คันนี้ตอบโจทย์เหมือนกันขับ 4 นะฮะได้คันนี้ไปก็โคตรคุ้มเหมือนกันนะ ใครสนใจทักมานะครับทะเบียน 3369 ครับ คันถัดมา ตัวนี้ก็ 3.0 ขับ 4 เหมือนกัน ราคาใกล้เคียงกันฮะเลขไมล์นะฮะเริ่มต้นอยู่ที่ 80,000 กิโลนะ 80,000 กิโล เห็นไหมฮะ มีคิ้วให้ด้วยนะครับ ตรงนี้เหลี่ยมสันด้านข้าง สวยชัดเจนฮะไม่มีบุบนะ สภาพดีนะครับ สภาพดีมาก เห็นไหมฮะ อันนี้น่าจะแบตหมดนะ ภายในเป็นสีเบจครับ ได้ในเรื่องของ อ๋อ ตัวนี้รู้สึกว่ามันจะเป็นขับ 4 แต่ได้ปีประมาณ เขาเรียกว่าปีประมาณ 10 15 นะ ตัวนี้ราคา 500,000 กว่านะครับ 500,000 กว่าพี่ได้คันนี้ไปใช้งานนะครับ ใครสนใจทักมานะฮะตัวนี้นะครับ อีกคันหนึ่งครับ ตัวนี้ได้ในเรื่องของ 3.0 Navi ครับ ราคาดี 600,000 กว่า 659,000 ฮะ สภาพสวยนะครับ นี่นะครับ สภาพสวยใครอยากได้นะฮะ ตัวนี้ไมล์แค่140,000นะฮะ ไมล์140,000ไฟหน้าโปรเจคเตอร์เลนครับ ไฟตัดหมอกคู่หน้ามีมาให้ทะเบียน 3910 นะครับ รถคันนี้พร้อมใช้มากนะครับ ไมล์140,000ฟรีดาวน์ผ่อน 11,000 นะฮะสองคันนี้เช่นเดียวกันครับ ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ 11,000 บาท พี่ได้ไปใช้งานบอกเลยว่ายังไงก็คุ้ม ทะเบียน 4027 และทะเบียน 7962 คันนี้ 659 นะครับ 659 แล้วก็นะฮะตัวนี้ไมล์140,000ปี 18 นะฮะไฟหน้าโปรเจคเตอร์เลนนะฮะส่วนคันนี้นะครับ เช่นเดียวกันประมาณ 659 เหมือนกันนะ 669 ประมาณนี้ สนใจรีบทักมาครับ ฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ 12,000นะ มาโฉม MU-X ใหม่กันบ้างครับโฉมนี้จะเป็นโฉมที่นะครับประมาณปี 2021 ถึง 2023 นะ ตัวนี้จะใช้ในเรื่องของMU-X 3.0 นะครับ ตัว Ultimate นะฮะทำไมผมรู้ว่า Ultimate นี่สังเกตดูล้อแม็กนะครับ ขออภัยนะ 3.0 หรือเปล่านะครับ คันนี้เป็นเครื่อง 1.9 Ultimate นะครับ ปี 21 ไมล์71,000ไมล์71,000 โลเนี่ย ไมล์น้อยมากนะ ถือว่าใช้งานได้ยาวๆนะครับ ตัวนี้ไฟหน้าโปรเจคเตอร์เลนมีมาให้แล้วนะครับ ไฟตัดหมอกคู่หน้ามีมาให้เซ็นเซอร์มีมาให้รอบคัน ระบบ ADAS ครับ เป็นการความปลอดภัยขั้นสูงของทาง Toyota คันนี้ก็มีมาให้ ที่สำคัญตัวนี้นะครับ ถึงจุดหยุดนิ่งนะ เป็น Adaptive Cruise Control พี่ท่านใดที่อยากได้คันนี้ไปใช้งานรีบเข้ามาจัดนะครับ รีบเข้ามาจัดเลย ภายในได้เป็นสีออกสีน้ำตาลอ่อนๆนะครับ สภาพดีแบบนี้ไม่อยากให้พลาด อ๋อ ขออภัยกุญแจอยู่หน้ารถนะครับ พี่ขออภัยนะ กุญแจอยู่หน้ารถเดี๋ยวผมไปเอากุญแจแป๊บหนึ่งกุญแจอยู่ฝั่งนี้นะฮะกุญแจจะเป็นอย่างนี้นะครับ สามารถสตาร์ทจากด้านนอกได้ด้วยนะฮะเปิดประตูครับเข้ามาง่ายๆเลยนะฮะตัวแผงด้านในเนี่ยจะออกแบบเป็นสีน้ำตาลอ่อนๆอย่างนี้นะครับ แล้วก็พวงมาลัยหุ้มหนังปุ่ม multifunction cruise control เป็น Adaptive มาให้ หน้าจอ touchscreen ขนาด 9 นิ้วครับเกียร์ออโต้นะฮะนี่เบรกมือไฟฟ้าออโต้เบรกโฮครบเซตนะครับพี่ได้คันนี้ไปยังไงก็คุ้มนะครับยังไงก็คุ้มเลยคุ้มค่ามาก สนใจนะครับ เข้ามาจัดได้นะ ตัวนี้ Mu-X 3.0 Navi นะครับนี่แล้วถัดมาครับเป็น 3.0 ขับ 4 ปี 2020 ราคาอยู่ที่ 129,000 ครับ ทะเบียน 4789อ๋อ4786 นะ ตัวนี้เป็นขับ 4 สายลุยนะครับพวงหน้าจอนะฮะ ขอไฟนะฮะ ไฟ multi นะครับ เป็นไฟโปรเจคเตอร์นะครับ เป็นไฟโปรเจคเตอร์มาแล้วไม่ใช่ multi reflector นะ ขออภัยนะครับ ไฟตัดหมอกคู่หน้ามาให้เหลี่ยมสันด้านข้างไม่มีบุบนะครับ สภาพสวยงามเลยสำหรับตัวนี้ปี 20 ไมล์110,000นะครับ ปี 20 ไมล์110,000สภาพสวยนะครับ ภายในได้ออกแบบโทนสีดำหน้าจอมีนะครับ จอกลางมีนะฮะ แล้วก็เบาะหนังสีดำเต่งๆตึงๆ เบาะหนังเทคโนโลยี Coolmax นะฮะที่อยู่ในตัวโฉมปัจจุบันคันนี้ก็มีมาให้แล้วนะครับพวงมาลัยหุ้มหนัง ปุ่ม multifunction นะครับ เพิ่มเสียงลดเสียงสั่งงานด้วยเสียงรับสายวางสายนะครับ ครบเซตได้คันนี้ไปคุ้มเช่นกันนะฮะสนใจรีบเข้ามาจัดนะตัวนี้นะครับ หรือนะครับตัวนี้ไม่ชอบคันนี้ชอบกว่าเพราะเลขทะเบียน 4862 นะครับ ราคา 859,000 ตัวนี้ไม่หลักหมื่นนะครับ ไฟหน้าได้โปรเจคเตอร์เลนแบบนี้นะครับ สภาพสวยไฟเลี้ยวไฟ daytime นะครับ มีโป่งซุ้มล้อ คิ้วซุ้มล้อ เหลี่ยมสันคมกระจกสวยๆ ไมล์95,000 โล 859,000 บาท ปี 20 นะครับฟรีดาวน์ผ่อน 14,000นะ ได้คันนี้ไปใช้งานนะครับ นี่คือเครื่องยนต์ขับ 4 นะฮะ เป็นเครื่องยนต์ขับ 4 3.0 นะครับ สวยมากนะครับ แล้วก็มาดู Fortuner อีก 2 คัน Legender นะครับ 1 คัน เป็นตัวสีเขาเรียกว่าสีดำนะฮะ ทะเบียน 1136 นะฮะ ทะเบียนสวย ไฟหน้านะครับ เป็นโปรเจคเตอร์เลนเป็น LED มาให้แล้วนะครับ ไฟตัดหมอกคู่หน้า เซ็นเซอร์มีให้รอบคัน ได้เป็นสีดำหนึ่งคันที่น่าใช้นะครับ คันนี้นะฮะ ใครสนใจนะแม็ก 20 นิ้วนะครับ ตัวนี้จัดเลยว่าสวยมากนะครับ ภายในได้เป็นสีดำสลับสีแดงพวงมาลัยหุ้มหนังปุ่ม multi หน้าจอมีครบ จอแท้ Toyota Air Digital Auto ครับนะฮะเกียร์ออโต้มี Sequential Shift บวกลบหรือที่เรียกว่า Manual Mode นะฮะสภาพดีจัดนะครับนี่เปิดเข้ามาภายในนะครับ รถสวยพร้อมใช้นะฮะไฟท้าย Full LED ครับ ไม่แตกไม่ร้าวไม่มีไอน้ำนะฮะนี่นี่ฮะสวยจริงนะครับ สภาพแบบนี้ไม่ได้มีมาบ่อยๆนะได้คันนี้ไปยังไงก็คุ้มนะครับนี่ push start นะครับพวงมาลัยหุ้มหนังมี cruise control ให้นะฮะใครอยากได้เข้ามาจัดนะครับอยากได้เข้ามาจัดเหลี่ยมสันนะครับ ตัวนี้นะฮะเซ็นเซอร์รอบคันจัดให้จัดครับพี่นะครับ ตัวนี้ Legender นะคันสุดท้ายครับสีเทาดำตัวนี้น่าจะเป็น 2.4 นะ 2.4 เพิ่งเข้ามาแน่นอนเลยนะฮะ7460 นะครับรถจอดอยู่ที่เสรีไทยมาอัปเดตให้นะฮะตัวนี้ทะเบียนสวยนะครับแล้วก็เหลี่ยมสันล้อแม็กสวยๆแบบนี้ เป็นสีเทาดำนะฮะสีเทาดำเรามี 2 คัน คันหนึ่งเนี่ยเป็นตัว 2.4 ขับ 4 อีกคันหนึ่งน่าจะเป็น 2.4 ขับ 2 นะครับ ราคาเดี๋ยวอัปเดตให้นะฮะนี่ใครสนใจคันนี้ทักมาเบาะไฟฟ้าคู่หน้ามีมาให้แล้วนะครับ สภาพสวยงามมากนะฮะฝ้าเพดานสะอาดสะอ้านครับ รอยยันอักขระไม่มีนะครับ สภาพดีจัดสนใจคันนี้นะครับ รีบเข้ามาติดต่อครับ โทรมาที่ 0825713369 add ไลน์ PARNPI 1992 ครับ ผมยินดีให้บริการทุกท่านนะฮะและทั้งหมดนี้นะครับที่ผมอัปเดตให้เป็นรถครอบครัวที่บริษัทเพชรยนต์สาขาเสรีไทย 46 นะครับ ใครสนใจติดต่อหาผมก่อนเดินทางเข้ามานะฮะก่อนเดินทางเข้ามานะครับ ใครที่อยากได้รถนะครับ รีบติดต่อเข้ามาเลย สำหรับวันนี้นะฮะผมต้องขอตัวจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมหน่อยนะ เพื่อที่จะไม่พลาดรถเข้าใหม่สวยๆจากผมนะครับ เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ทุกวัน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ